ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็มาแนะนำ application ที่จำเป็นสำหรับชีวิตแม่บ้านสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะสำหรับสะใภ้ฝรั่งเศสทุกคนหรือว่าน้องๆนักศึกษานะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ เวลาไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆ เครื่องสำอางอาหารการกิน ทุกสิ่ง Jingle Bell นะคะ สามารถสแกนได้ด้วย application นี้เลยค่ะ application นี้นะคะเรียกว่า application Yuka ค่ะ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้งบน Android และ App Store ค่ะ
สำหรับใครที่ใช้ Apple นะคะ ก็เข้ามาที่ App Store ค่ะ พิมพ์คำว่า Yuka ค่ะ นี่ค่ะ ก็เจอเลยค่ะ Yuka Foods and Cosmetics ค่ะ ก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะสำหรับแม่นั้นดาวน์โหลดแล้วก็คือสามารถ Open ได้เลยค่ะ นี่เป็น History ที่เคยสแกนไว้นะคะ ว่าซื้ออะไรบ้าง สแกนอะไรบ้าง อ่ะมาถึงการสแกนค่ะ ก็กดไปที่สแกนนะคะ ตรงกลางสีเขียวค่ะ นี่ค่ะ สแกน เครื่องสำอางตัวนี้ค่ะของ Embryolisse นะคะ เป็น Hydra Serum ค่ะ อ่ะสแกนเลยขึ้นมาเลยค่ะ ดีมากเลยมันเป็น Excellent ค่ะ เก้าสิบสาม จาก หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ ก็สามารถกดดูได้นะคะว่ามี ingredients อะไรบ้างนะคะ มีตัวไหนที่เป็น no risk มีตัวไหนที่เป็น low risk ก็คือมีความเสี่ยงน้อย มีความเสี่ยงสูง หรือว่าอันตรายน้อย อันตรายมากนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปนี่ค่ะ สแกน กันแดดที่เพิ่งไปซื้อมาค่ะของ Caudalie นะคะ ก็ excellent เหมือนกันค่ะ ได้ เก้าสิบสาม จาก หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ เข้ามาดูกันได้นะคะว่ามีสารตัวไหนบ้างนะคะ ที่มันมีความเสี่ยงกับเรานะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยมันก็ดีมากสารเกือบทุกตัวนะคะ no risk หมดค่ะ มีแค่ตัวเดียวค่ะที่เป็น low risk ค่ะ ก็คือมีความเสี่ยงน้อยอ่ะมาสแกนอาหารกันบ้างนี่ค่ะ Choco Shell ค่ะ ตัวนี้เอาไว้กินตอนเช้านะจ๊ะ นี่เลยได้คะแนน หกสิบ จาก หนึ่งร้อย ค่ะ ถือว่า good ค่ะ good เราก็เข้ามาดูได้นะคะว่ามันมีสารอาหารอะไรบ้าง มีโปรตีนเท่าไหร่ มีไฟเบอร์เท่าไหร่ นี่นะคะ high energy กี่กิโลแคลอรี่ แล้วก็มีน้ำตาลเท่าไหร่ ก็สามารถที่จะสแกนแล้วก็เปรียบเทียบกับตัวอื่นได้
ที่ของ application Yuka เนี่ยนะคะ คือมันรวดเร็วสะดวกค่ะ อยากซื้ออะไร แต่ไม่ต้องไปอ่านแล้วเปรียบเทียบส่วนประกอบว่าอันนั้นอันนู้นดีเนี่ย ใช้ application นี้เลยค่ะ เพราะว่ามีคนเขาซื้อแล้วเขาก็ใส่คอมเมนต์ไว้ อย่างเช่นจะซื้อเครื่องสำอางตัวหนึ่ง แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีแบบส่วนประกอบ ingredient หลายตัวมาก บางตัวเนี่ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดอาการแพ้อะไรได้นะคะ ก็คือมีความเสี่ยง application นี้มันจะบอกหมดเลยค่ะว่าเป็น no risk ก็คือไม่มีโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงเลย คือไม่อันตราย หรือ low risk ก็คือแบบมีความเสี่ยงบ้างเล็กน้อย ก็โหลดมาใช้กันนะคะ เขาบอกเลยค่ะว่ามันเลิศค่ะ โอเค number one อ่ะ มันเลิศมากแม่